แล้วนะแพ้มากี่ครั้งก็แพ้เขานี่
ผมแพ้มาสองไฟต์ครับ
อ่าไฟต์นี้ก็ล้างตาได้
ไปหลังเกมนะครับผู้เอกในรายการ
วันนี้ก็เหนื่อยเหนื่อยครับแต่เกียร์ก็มาแข็งมากเลยครับ
ยกสี่โดนโดนศอก
ครับยกสี่ยกสองครับ
ไฟต์นี้กับสองไฟต์ที่แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับน้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มัน อันนี้มันก็แตกต่างกันครับ
ดึงออกหน่อย ดึงออกหน่อย
มันก็อันนี้ไม่รู้อะ
ด้านโน้นพี่ วันนี้มันง่ายไหมถามหน่อย
ไม่ง่ายเลยครับเขาแข็งด้วยครับฟัน
โดนศอกไปกี่ทีอ่ะเมาป่ะน่ะบอกไหม
แล้ว เล็บยาว
ก็เยอะครับ เยอะเลยครับ
แล้ววันนี้เรามั่นใจอาวุธไหนเลยของเราที่
ก็มีแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายสายซ้ายครับ
โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ครับก็พอใจครับ
จุดไหนเลยวันนี้
ภาค ภาคสี่ไม่น่าจะมีเลยนะ แค่นี้พอมั้ง
ครับผมได้หมดแล้วครับ
วันนี้เรามีอาวุธเด็ดอะไรมาครับเนี่ย
อะไรครับ มี
มีอาวุธ
เสริมหมัดเสริมอะไรมาเยอะนะ
มีมีแข้งซ้ายครับ
พอสมควร
เตะเถิดเทิงเลยประมาณนั้น
วันนี้เป็นไงนี่ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
อะไรครับ
ชนะมากี่ไฟต์นี่ไฟต์ได้ไหม
ครับ
ไฟต์แรกกลับมา
เป็นไฟแรกครับ
สางแค้นเรียบร้อยนะ
ครับผม
น้ำหนัก น้ำหนักวันนี้โอเคไหม
ได้ครับ
น้ำหนัก
ร้อยสามห้านี่
นะ
กำลังดีอะ
ครับขอขอร้อยสามสามร้อยสามสี่ขอร้อยสามสามร้อยสามสี่ครับ
ร้อยสามสามร้อยสามสี่
อ๋อ ประมาณนี้เมื่อเช้านี่มาขาดเยอะด้วย
จุดไหนเลยที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับวันนี้
ก็ผมผมผมก็ยังติดไฟครับ
การอาวุธ
ป้องกันตัวนะระบบ
ครับผม
อ่า
การป้องกันตัว
เรื่องเรื่องป้องกันตัว
เอาทำสำเร็จแล้ววันนี้
อาชีพเท่าไหร่ไหมวันนี้
ไหน
น่าจะได้ไหม
เห็นว่าสายหลายหมื่นนะหลายหมื่นอยู่นะอาชีพ
น่าที่สามหมื่น
อาทิตย์เท่าไหร่ลูกพี่สามหมื่นครับผม
หมื่นขึ้นมาเป็นต่อก็อย่างนี้แหละ
นี่
อาชีพตั้งแต่เช้าแล้วก็ก็ลดน้ำหนักก็สามหมื่นแล้วครับ
อ่าฮะ
ก็คือไม่ใช่อะไรครับแม่เขาไม่สบาย
อ๋อ
ครับแม่ป่วยค่อนข้างจะหนัก
ครับ
ก็อาจีได้ทุกไฟต์อยากให้น้องเขาได้มีเงินกลับบ้าน
ครับ ครับ
นะครับต่อยมาห้าเดือนแล้วยังไม่ชนะไฟต์นี้ไปชนะไฟต์นี้
โอเค
ลุ้นกันหมดทั้งค่ายก็อยากให้มันชนะ
อ่ะ
อยากให้เด็กได้เงินกลับบ้าน
เออโอเค เอาเอาเอาขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณมากอ่ะ
ครับ ผมก็ขอบคุณเสียปอนแล้วก็ขอบคุณเสียเรียนะครับ แล้วก็ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณทีมงานเสียเรียนะครับ
โอเค อ่ะ ยินดีด้วยครับ ผมยินดีด้วย
ดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ.